รายงานอาการคุณวุฒิชัยหนุนกระโทก อายุ 32 ปี มะเร็งเม็ดเลือดขาว รายงานอาการของเดือนเมษายน ปัจจุบันคนไข้มีอาการดีขึ้นมาก สามารถทำงานเลี้ยงครอบครัวได้ ไม่มีอาการอ่อนเพลีย ทานอาหารได้มากขึ้น น้ำหนักตัวมากขึ้น สีหน้าสดใส นอนหลับสนิท ไม่อ่อนเพลีย ผลเลือดล่าสุด เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวปกติ ขอเบิกยาทานต่อเนื่อง และได้แจ้งคนไข้ขอค่าเลือดจากโรงพยาบาล ในการนัดรอบหน้า จิตอาสาติดตามอาการต่อไป
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิชัย หนุนกระโทกครับ เป็นผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ ตอนนี้ยาที่ผมใช้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมจึงขอเบิกยาเพิ่มเพื่อที่จะมารักษาตัวต่อไปครับยาที่ผมใช้ก็เป็นยาของแม่มดกัญชาครับ เป็นครับผมอาการปัจจุบันของผมตอนนี้ก็ดีขึ้นครับ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติครับผมไปไหนมาไหนได้ทำงานได้ครับ ดูแลเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวครับผม ผมจึงขอเบิกยาเพิ่มเพื่อที่จะมารักษาตัวต่อไปครับ ผมขอขอบคุณแม่มดกัญชา ขอบคุณรองปู ขอบคุณพี่เสริมกรสัจจา ขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ดูแลและจัดส่งยามาให้ทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ